สวัสดีค่ะปูเป้ KRK PROPERTY นะคะ นี่ค่ะวันนี้เป็นวันที่5แล้วนะคะนี่ค่ะ วันที่5แล้ว ห้องนี้ก็ทาสีรองพื้นไปแล้วนะคะแล้วก็ทาสีจริง อันนี้เราทาสีจริงไปแล้ว2รอบนะคะแล้วก็จะมี ทาประตูเนี่ยค่ะประตูนี่ทาสีน้ำมันนะคะ อันนี้ทาไปแล้วนะคะกี่รอบไม่ทายทาไป3รอบนะคะ เพราะว่าสีเดิมเนี่ยค่ะมันจะเป็นสีเขียวนะคะเนี่ยค่ะเขียวเมื่อวานนะคะน่าจะเห็นสีจริงอยู่นะคะแต่ตอนนี้เราทาเป็นสีขาวแล้วนะคะมันจะเป็นไปได้ไงใช่ไหมเป็นไปแล้วนะคะห้องนี้ ทาสีจริง2รอบแล้วก็สีน้ำมันนี่ทาไป3รอบนะคะ เพราะว่าจะต้องการให้สีมันขึ้นนะคะแล้วก็ข้างนอกห้องค่ะ นี่ค่ะ ข้างนอกห้องอันนี้เราก็ทาไปแล้วนะคะ อันนี้ทาสี รองพื้น1แล้วก็สีจริงไป2รอบนะคะนี่ค่ะ เหล็กดัดนี่ก็ทาไปแล้ว อันนี้เหล็กดัดนี่ทากี่รอบนะคะ
สอง
2รอบ
สามสองสามรอบ
เหล็กดัดนี่ทาละ
มากบนี่มี
4รอบ
สามน่าจะประมาณสามรอบ
3รอบอันนี้พี่ใส่น้ำยา ไอ อะไรนะน้ำมันสนเยอะไปหรือเปล่าคะมันเป็นอันเนี้ยค่ะฟองอากาศอ่ะ ไม่ได้ใส่นะ
ฟอง
เนี่ยเป็นฟองอากาศน่าจะต้องใส่น้อยกว่านี้หน่อยนึง
นี่มันเป็นฟองมัน อาจจะไม่เข้ากับสีเขียวนะ มันไม่ตัดกับสีเขียว
ไม่แน่ใจน่าจะใส่น้ำยาน้ำมันสนเยอะไปหน่อยนึง มันจะเห็นเป็นรอยเป็นรู เนี่ยค่ะ ฟองอากาศมันมา แต่ไม่เป็นไรก็โดยรวมก็สวยดีนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เข้ามาดูในห้องนะคะ ขอบคุณค่ะนี่ค่ะเข้ามาดูในห้อง นี่นะคะ ในห้องก็เป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็เกือบเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เราก็จะมีทาสีตรงออกไปข้างนอกตรงระเบียงตรงอันนั้นนะคะหน้าต่างหน่อยนึงนะคะ แล้วก็นี่ใส่ม่านเรียบร้อยนะคะ ข้างบนก็ติดหลอดไฟแล้วนะคะเดี๋ยวลองเปิดดูนี่ไฟติดแล้วนะคะ ไฟติดแล้วเรียบร้อย นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดู ตรงที่เป็น เดี๋ยวนะ อันนี้ค่ะนี่จะเป็นวิวระเบียงนะคะ ระเบียง เนี่ยค่ะ เป็นวิวระเบียงนะคะ จะเห็นว่ามี ตึกแล้วก็มีพื้นที่สีเขียวให้ชมนะคะ ก็ร่มรื่นค่ะเพราะว่าขนาดยืนอยู่ตรงนี้ก็ลมก็พัดเย็นมากเลยนะคะเพราะว่าห้องนี้เป็นห้องหัวมุมค่ะแล้วก็ไม่ใช่ชั้นบนสุดนะคะฉะนั้นก็จะอยู่ชั้น5พอดีพอดีนะคะ ลมก็เข้าแล้วก็ห้องมุม เป็นส่วนตัวด้วยค่ะอันนี้ค่ะอันนี้กระเบื้องที่เราปูไปแล้วนะคะแล้วก็ สีนี้ทาใหม่นะคะสีทาใหม่ไปแล้วแล้วก็หลอดไฟสายไฟก็เปลี่ยนให้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ค่ะตรงนี้สามารถตั้งเฟอร์นิเจอร์ตั้ง อะไรนะชุดรับแขกได้นะคะตรงนี้ค่ะ แล้วก็ เนี่ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นออกไปข้างนอกนี่ก็จะเป็นห้องครัวนะคะ ลูกค้าสามารถ built-in ครัวหรือว่าวางเครื่องซักผ้าได้นะคะแล้วก็ตากผ้าได้ค่ะอันนี้นี่เราติดหลอดไฟแล้วนี่ไงติ้งติดแล้วนะคะ อันนี้ติดแล้วนะ นี่ค่ะจำได้ไหมที่เราไปเลือกซื้อด้วยกันนะคะ นี่ค่ะอันนี้ช่างกำลังจะ เนี่ยค่ะกำลังซ่อม กำลังใส่ไอตัวบานเลื่อนอยู่นะคะ อันนี้ก็จะมีเหล็กดัดมีอะไรนะคะ มีมุ้งลวดให้ด้วยค่ะมุ้งลวดก็มีทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างในนะคะ มุ้งลวด มีทั้งเหล็กดัดแล้วก็มุ้งลวดนะคะ อันนี้ค่ะ ประตูนี้ก็ ก่อนหน้านี้ก็เป็นสีเขียวนะคะอันนี้เราทาเป็นสี ไอ ขาวค่ะน่าจะทาไป 2-3 รอบนะคะแต่ก็ยังเห็นสีเดิมอยู่ต้องทาอีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวนะคะ แล้วก็ อยากจะให้มาดูโคมไฟนะคะ ใครโทรมา เดี๋ยวให้รับค่ะแล้วก็เดี๋ยวเนี่ยค่ะ ขวามือเนี่ยค่ะ ขวามือนี่เป็นห้องน้ำค่ะ อันนี้ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำนี่ติดดาวไลท์แล้วเรียบร้อยค่ะ ติดดาวไลท์เรียบร้อยสวยงามทาสีไปแล้วนี่ค่ะ ทาสีจริงไปแล้ว2 รอบนะคะ
เราค่อยไปเปิด
ทาสีจริงไปแล้ว2 รอบ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ อันนี้เราทาเป็นสีชมพูนะคะแล้วก็ เนี่ยค่ะ ในห้องน้ำเราก็จะเป็นห้องน้ำเป็นหินอ่อนนะคะ แล้วก็ปูกระเบื้องข้างล่างค่ะเป็นสุขภัณฑ์แล้วก็อ่างอาบน้ำอะไรพวกนี้ค่ะเนี่ยค่ะ นี่ก็จะมีช่องหน้าต่างนะคะ ช่องหน้าต่างที่จะ รับลมในห้องน้ำให้มันระบายอากาศนะคะนี่นะคะ แบบนี้เลยนะคะ นี่เป็นห้องน้ำค่ะ มันจะให้วนดูแบบนี้นะคะ ห้องน้ำออกไปตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงนะคะนี่ค่ะ ใครสนใจซื้อหรือเช่าก็ทักมาเลยนะคะเพราะว่ามีห้องเดียวแล้วนะคะใครมาก่อนได้ก่อนนะคะ ถ้าไม่งั้นก็ต้องไปซื้อห้องที่มีคนเช่าถ้าห้องมีคนเช่าก็ซื้อไปลงทุนได้เลยนะคะเพราะว่าซื้อเสร็จแล้วก็ได้ค่าเช่าไปทุกเดือนทุกเดือนนะคะสบายไม่ต้องไปหาคนเช่าแล้วนะคะเพราะคนเช่าทำสัญญา1 ปีนะคะทำสัญญาทุกๆ1 ปีนะคะ นี่ค่ะ ก็ในห้องก็จะเป็นห้องแอร์แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์นะคะ นี่แอร์คอมเพรสเซอร์เราจะอยู่ข้างหลังเนี่ยค่ะ คอมเพรสเซอร์แอร์อยู่ตรงนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นระเบียงอีกฝั่งหนึ่งที่จะเป็นห้องครัวนะคะ นี่ค่ะก็จะเห็นว่ามีพื้นที่สีเขียวนะคะแล้วก็จะมี บ้านคนนะคะอยู่ตรงละแวกแถวๆนี้นะคะ ก็ร่มรื่นค่ะแล้วก็ เช้าๆก็จะได้ยินเสียงนกเสียงไก่นะ <laughs> ว่าธรรมชาติมากนี่เห็นไหมได้ยินเสียงไหมเนี่ยค่ะเนี่ยก็จะเป็นธรรมชาติแบบนี้นะคะ จะหาที่ไหนเป็นธรรมชาติแบบนี้ที่มันอยู่ในกรุงเทพนะคะแล้วก็ ราคาหลักแสนนะคะไม่ใช่ขายเป็นหลายล้านนะคะนี่ค่ะ ขนาดห้องให้ถึง25 ตารางนะคะ25 ตารางลูกค้าสามารถกั้นเป็นห้องนอนได้แล้วก็ห้องรับแขกได้ด้วยนะคะแล้วก็ยังมีห้องครัวนะคะนี่ค่ะ ห้องครัว เนี่ยค่ะซักล้างห้องครัวอย่างเงี้ยนะคะ จัดเต็มนะคะแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนนะคะแล้วขวามือก็เป็นห้องน้ำนะห้องน้ำก็ใหญ่เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะอันนี้ในห้องดูให้ดูในห้องอีกทีนะคะ ในห้องแบบนี้ค่ะอันนี้จะมีแอร์ค่ะมีแอร์แล้วมีเฟอร์นิเจอร์ อันนี้ที่มีให้แล้วก็จะมี โต๊ะเครื่องแป้งนะคะแล้วก็ตู้เสื้อผ้าค่ะที่มีให้แล้วนะคะแต่ว่าเตียงแล้วก็ที่นอนเดี๋ยวเอาขนมาให้อีกทีนึงนะคะ อันนี้ค่ะ นี่แบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เมื่อกี้ก็เพิ่งล้างแอร์ไปแล้วนะคะใหม่ๆสดๆร้อนๆนะคะเตรียมรับกับหน้าร้อนนะคะเพราะว่าเมษาแล้วนะคะ นี่ค่ะใครยังต้องการซื้อห้องใหม่ต้องการเช่าห้องใหม่นะคะก็โทรมาได้เลยเบอร์ 0909897810 นะคะนี่ค่ะ 10-15 นาทีเท่านั้นเองนะคะจาก BTS บางจากมีรถประจำทางมีตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะคะลูกค้ากวักเข้ามานะคะเข้ามาตรงนี้ค่ะประมาณ8 บาทเท่านั้นเองนะคะหรือว่าขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาก็ได้ค่ะเพราะว่าใกล้ๆมากเลยนะคะเดินทางสะดวกก็อยู่ตรงกลางนะคะ สามารถไปห้างซีคอนได้หรือว่าไปตรง BTS บางจากได้ด้วยนะคะถ้าใครที่ทำงานแถวโซน BTS อโศก อะไรเนี่ยค่ะ สีลมอโศก พวกเนี้ยที่ต้องใช้ที่ต้องเดินทางในแนว BTS อะค่ะก็ แนะนำอยู่ที่นี่นะคะเพราะว่าลูกค้าที่มาเช่าที่นี่ก็ทำงานในโซน BTS ค่ะแล้วก็ ที่นี่เดินทางสะดวกเพราะว่ามีรถประจำทางตลอดนะคะมันไม่ได้แบบรอ10 นาที20 นาทีนะคะเหมือนรถเมล์อันนี้จะมีรถวิ่งตลอดก็คือมีทุกๆนาทีนะคะ บอกเลยทุกๆนาทีนะคะ แล้วก็นั่งแป๊บเดียวค่ะไปปากซอยได้เลยนะคะนี่ค่ะ นี่แบบนี้เลย นี่ค่ะก็ตรงนี้ก็จะเป็น มีผ้าม่านแล้วก็ เป็นประตูบานเลื่อนค่ะเป็นกระจกค่ะแล้วก็ มีมุ้งลวดให้ด้วยนะคะอันนี้มุ้งลวด กระจก เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นในห้อง อันนี้เกือบเสร็จ 100% แล้วนะคะมันเหลือจะมีเฉพาะบางจุดที่ต้องเก็บรายละเอียดนะคะ นี่ค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันที่5แล้วนะคะห้องจะเสร็จแล้วห้องจะเสร็จแล้วตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมใครนะคะที่กำลังหาห้องอยู่นะคะเงินเดือนออกแล้วนะคะต้องการย้ายเข้าห้องใหม่นะคะโทรมาได้เลยนะคะเบอร์ 0909897810 ห้องดีๆไม่ได้รอนะคะไม่ได้รอง่ายๆนะคะ ใครสนใจก็จองเลยนะคะนี่ค่ะ โทรมาได้นะคะแล้วก็ถ้าอยากมาดูห้องจริงๆนะคะก็เนี่ยค่ะก็เหมือนในรูปเลยค่ะเหมือนกับที่เราไลฟ์สดนะคะตอนนี้เราไลฟ์อยู่ ในภายในห้องจริงนะคะนี่ค่ะ แบบนี้เลย สนใจกู้ก็ยื่นเอกสารกู้มานะคะสนใจผ่อนกับเจ้าของก็ผ่อนได้นะคะ96งวดเองนะคะ บางทีอาจจะผ่อนหมดเร็วกว่ารถที่ลูกค้ากำลังผ่อนกับแบงก์อยู่นะคะนี่ค่ะ หรือว่านะคะ จ่ายสดเลยนะคะจ่ายสดเลยเพราะว่าไม่ใช่ขายแบบหลาย หลายล้านนะคะอันนี้ ค่ะ ห้องใหม่นะคะในห้องเป็นห้องใหม่เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ให้ดูตรงนี้นะคะ อันนี้เราถ่ายจาก นี่อันนี้ข้างหน้าห้องค่ะข้างหน้าห้อง เดินเข้ามาหน่อยนึงเดินเข้ามาหน่อยนึง อันนี้ก็จะเป็น ถ้าเราจัดของดีๆมันก็จะมีพื้นที่นะคะตอนนี้คือเอาของไว้ตรงกลางเพราะว่า ออโต้ต้องมาทาสีข้างๆนะคะ ก็เลย เนี่ยค่ะ ก็เลยเอาของไว้ตรงกลางก่อน นี่ แน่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  สวยมากเดี๋ยวลองแอร์แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวลองเปิดแอร์ก่อนนะ เมื่อกี้เขาเพิ่งล้างแอร์ เปิดแอร์ เดี๋ยว test เนี่ยค่ะ อันนี้แอร์เบอร์ 5ประหยัดไฟด้วยนะคะ เนี่ย เห็นไหม เปิดไม่ทันไรเย็นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เย็นแล้ว นี่นะคะ แอร์ติดอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวให้มาดูข้างหน้าห้องอีกทีนึงนะคะ ข้างหน้าห้อง สมมติว่านี่เป็นห้องมุมนะคะอันนี้อยู่ชั้น5ห้องมุมค่ะชั้น5ห้องมุมนะคะห้องของเราอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ ทำเลดีมากนะคะแล้วก็ลมก็เข้าตลอดนะคะเพราะว่ามันเป็นห้องมุมค่ะลมไม่ไปไหนลมมันจะผ่านมุมแล้วก็เข้าห้องเราเลยค่ะ <laughs> แล้วก็ปิดเอาลมเข้ามาในห้องเลยนะคะ ห้องนี้นะคะก็จะมีเหล็กดัดค่ะ มีเหล็กดัดแล้วก็มีมุ้งลวดนะคะ มุ้งลวดกำลังน่าจะล้างอยู่ค่ะมีเหล็กดัดมุ้งลวดค่ะแล้วก็ ประตูนะคะ ฉะนั้นล็อกแน่นหนามีทั้งเหล็กนะคะใครจะเข้ามาถ้าเข้ามาก็ต้องเลื่อยเหล็กนะคะ <laughs> เหล็กดัดนะคะแล้วก็มุ้งลวดนะคะแล้วก็จะมีประตูนะคะ ประตูไม้ค่ะ เข้ามาปุ๊บเข้ามาเสร็จ ลูกค้าสามารถตั้งที่นอนตรงนี้ได้ค่ะตั้งที่นอนตรงนี้แล้วก็ข้างในก็ยังมีพื้นที่เหลือนะคะนี่ค่ะ นี่มีพื้นที่เหลืออยู่ นี่กว้างมากเลย ห้องเสร็จแล้ว เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ วิวข้างนอกนะคะ วิวข้างนอกของเรา นะคะ มีธรรมชาติร่มรื่นนะคะ เห็นไหมข้างล่างเขาก็ยังมีก่อสร้างทำบ้านอยู่นะคะ ข้างล่างจะเป็นบ้าน2ชั้นนะคะแต่ว่าของเรานะของเราอยู่ชั้น5ก็ วิวดีค่ะมองไกลๆได้ด้วยนะคะอันนั้นอาจจะเห็นว่าตึกสูงๆฝั่งนู้นค่ะก็ BTS นะคะอันนั้นจะเป็น BTS นะคะในแนวเส้นสุขุมวิทอะค่ะ เห็นตึกสูงๆตรงนั้นไหมคะ นะคะ ก็ห่างตรงนี้ห่างประมาณ2กิโลเองนะคะเนี่ยค่ะประมาณ2กิโลเอง แล้วว่านั่งรถเข้ามา 10-15 นาทีก็ถึงแล้วนะคะถึงห้องแล้วนะคะ ห้องของเราก็แบบนี้เลยนะคะพร้อมอยู่นะคะพร้อมอยู่บอกแล้วพร้อมอยู่ มีทั้งแอร์ มีทั้งเฟอร์ ไม่ต้องซื้ออะไรแล้วซื้อแต่เสื้อผ้านะคะ <laughs> หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะคะ เพราะเราซื้อของให้หมดแล้วนะคะหรือว่ากู้นะคะกู้ลูกค้าก็ไม่ต้องไปผ่อนเฟอร์ไม่ต้องไปผ่อนแอร์แล้วนะคะเพราะว่าเราติดให้หมดแล้วใส่ให้หมดแล้วนะคะก็คือเอามาแต่เสื้อผ้าแล้วก็มาอยู่ได้เลยนะคะ <laughs> แต่ก่อนที่จะมาอยู่ต้องกู้ให้ผ่านก่อนนะคะหรือว่าจองก่อนนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะก๊อกน้ำเนี่ยค่ะก๊อกน้ำแล้วก็เปลี่ยนให้นะคะ นี่ อันนี้เขากำลังพันสายไฟ ใส่ก๊อกน้ำใหม่เลย เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นวิวตรงระเบียงนะคะ เนี่ย หมดแล้วหมดแล้ว นี่ เสร็จแล้วนะคะ ก๊อกน้ำใส่เรียบร้อยแล้ว นะคะ ข้างบนก็ใส่โคมไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ โคมไฟเรียบร้อยแล้ว แต่ตรงนั้นก็ ต้องอุดรูใช่ไหมคะ <laughs> ข้างบนนะคะ ต้องอุดรูหน่อย2รู ใกล้ละ เนี่ยค่ะขวามือก็ไปห้องน้ำค่ะเมื่อกี้เราไปดูแล้วนะคะ อันนี้ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำตรงนี้ก็จะมี ออกมานี่ก็เจอหน้าต่างเลยนะคะ หน้าต่างบานใหญ่เต็มทั้งเนี่ยค่ะเต็มทั้งผืนเลยนะคะนี่ค่ะหน้าต่าง แบบนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็น วางเครื่องซักผ้าได้นะคะหรือว่าทำอาหารทำกับข้าวตรงนี้ได้เลยนะคะ เนี่ยเรากลับเข้ามาในห้อง กลับเข้ามาในห้องอีกรอบนึงนะคะ นี่ เนี่ยค่ะโอเค อันนี้เขาก็กำลังทาสีนะคะทาสีน้ำมัน ทาขอบวงกบนะคะ อันนี้ทากรอบวงกบ จะเสร็จแล้ว ลมลื่นมากเลยเห็นไหมตอนนี้ค่ะ ถ้าฟังดีๆนะจะได้ยินเสียงนก แล้วก็ธรรมชาติมากด้วย เห็นไหมนกบินไปบินมา วิวดีวิวดี นะให้ดูวิวก่อน เนี่ยนะคะ โอเคถ้าใครสนใจห้องนี้นะคะแอร์เฟอร์จัดเต็มแล้วก็ห้องเข้าอยู่ได้เลยนะคะ สนใจโทรเบอร์ 0909897810 นะคะมีเพียงห้องเดียวนะคะใครมาก่อนได้ก่อนนะคะแล้ว เราเจอกันอีกทีค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ